ป๊าด กบเฒ่าพี่น้อง สวัสดีครับ พี่ๆ น้องๆ พบกับช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นอีกเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมา ยามลอบดักปลาพี่น้อง ใส่ไปสามหลังพี่น้อง ใส่ไปคนละหม่องครับพี่น้อง หมานบ่หมานไปลุ้นกันครับ ไปครับ ไปครับผม ใส่ไปในป่านี่แหละพี่น้อง ใส่ไปสองมื้อแล้ว สามมื้อแล้วมั้งนี่ คือเงียบแท้ โอ้ น้ำลดพี่น้องเอ้ย น้ำลด ครั้งก่อนได้ปลาเข็งไปสามตัว มื้อนี้น้ำลดพี่น้อง โอ้ย บ่มีหยังเลยพี่น้องเอ้ย เงียบ เงียบแท้ โอ้ มีหยังเลยพี่น้อง มาใส่ไปครับพี่น้อง ครับผม มาลุ้นหมายที่สองพี่น้อง <laughs> กลางป่าพี่น้อง หลังแรกบ่ได้แต้มจักแต้มพี่น้องเลย นี่ครับ ใส่ไปสากลางป่านี่พี่น้อง ได้บ่ได้ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ไปครับ เป็นจั่งใด มีปลาบ่ ได้กับข้าวแลงบ่มื้อนี้ <laughs> โอ้ เงียบสนิทเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เป็นสระพี่น้อง เราเป็นทางน้ำไหลพุ้นน่ะพี่น้อง เวลาฝนตกหรือ มันน้ำปลาจะมาทางเนี้ยพี่น้อง บางเทื่อก็ออกไปทางนี้แหละพี่น้อง ทางน้ำไหลพี่น้อง ใส่ดักไว้ แต่ก็เงียบพี่น้อง เอ้า ได้หยังเนี่ยพี่น้อง <laughs> ใส่ปลาติดเต่าพี่น้อง คุณนะครับ โอ้ย <laughs> หมานเต่า โอ้ย ตาย เอ้ย หาเลขซะบ่น้อนี่เนาะ ติดเต่าเซย โอ้ย ปล่อยมันพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งหลังอีกหลังหนึ่งก่อนพี่น้องเนาะ ครับผม ไปครับ ไปดูหลังที่สองกัน นะครับ ใส่ไว้พุ่นนะครับ โอ้ย ปลาบ่หมาน หมานเต่า <laughs> กลางมีเต่าเดี๋ยวให้อยู่กลางป่าหน่อย โอ้ย นี่ก็เงียบพี่น้องเอ้ย ไม่มีอะไรเลย ใส่ถิ่มไว้ซื่อ <laughs> โอ้ อุ้ย อู้ อู้ พี่น้องเอ้ย กบใหญ่พี่น้อง พุ้นนะครับ เอาละเว้ย หมานแล้วครับ โอ้โห สุดยอดพี่น้อง โตบักเอฟเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ หมาน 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 เก็บครับ โอ้โห สุดยอด สุดยอด เอาเว้ย เก็บครับพี่น้อง โอ้ พี่น้อง โตบักเอฟเลยพี่น้องพุ้นนะครับ ป๊าด มาติดแดงเลยเนาะ เอาจับ โอ้ กบเฒ่าพี่น้องเอ้ย ป๊าด กบเฒ่าพี่น้อง โอ้ ดักปลาได้กบ เอา ได้กบได้เต่าพี่น้องมีเนี่ยครับ <laughs> โอ้ เห็นเขาว่า ผัดเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ สุดยอด เอา ประเดิมพี่น้อง โอ้ นวลจะบ่ได้หยังเด้พี่น้องนี่ <laughs> ใส่ถิ่มไว้ซื่อพี่น้อง ป๊าด ได้กบเสย เอา เจียวพี่น้องเอ้ย ถือว่าได้กับข้าวแลงแล้วพี่น้อง บ่ได้ปลาก็ได้กบพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเต่าหนุ่มจักรรัสพลัดถิ่นจะปล่อยมันเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ว้าย แจ๋ว ครับผม ครับพี่น้อง <laughs> ได้ทั้งกบ ได้ทั้งเต่าพี่น้อง <laughs> โอ้ โตบักเอฟพี่น้องนะครับ โตถึงกับทอกันเลยพี่น้อง ทั้งกบทั้งเต่าพี่น้อง ป๊าด นี่ครับพี่น้อง ตัวหมาน ตัวเต่านี่หนุ่มจักรรัสพลัดถิ่นจะปล่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม ปล่อยกันครับ เยี่ยม ผมเบิ่งความอลังการของกบเฒ่าพี่น้อง กับเต่าพี่น้องเอ้ย เฮ้ย มีปิงพร้อมพี่น้องนะครับ เดี๋ยวหนุ่มจักรรัสพลัดถิ่นจะไปปล่อยนะพี่น้องเนาะ อย่ามาติดรอบอีกเด้อ อย่าใส่ไว้คือเก่านี่ ไป ไป ปล่อยมันเลยพี่น้อง ไปคืนเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับผม โอ้ย ได้กบตัวเดียวมื้อนี้ก็ผัดเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย ไปครับผม เก็บครับ วันนี้ก็ได้กับข้าวแลงนะพี่น้องเอ้ย กับข้าวแลงพี่น้อง ได้ผัดเผ็ดกบแล้วพี่น้องเอ้ย กบเฒ่า ก็ปล่อยกับเต่าอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ก็ปล่อยเต่าไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นนะครับผม วันนี้ผมอยากมาหาเลาะหากับข้าวกับทุ่งนาหลังบ้านนี่แหละพี่น้อง ก็ถือว่าได้กับข้าวแลงแล้วพี่น้อง <laughs> ได้ครับ รอดไปอีกมื้อพี่น้องครับผม สำหรับมื้อนี้หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นขอกราบลาพี่น้องนะครับผม อย่าลืมว่ากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้หนุ่มจัตุรัสด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมว่าคลิปหน้าหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นให้พาพี่น้องไปหาอยู่หากินทางใด ก็รอติดตามรับชมครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกราบลาแล้วครับผม สวัสดีครับ หมานๆ ครับพี่น้องครับ เยี่ยมครับ